นมัสการหลวงพ่อทองโตนะครับ หลวงพ่อครับเอ่ออยากให้เล่าประสบการณ์ที่ว่าที่แก่งกระจานปีนั้นน่ะที่ว่ามีฮอ เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
อืม
สามลำร่วงอะนะครับแล้วลำที่หนึ่งคนก็ตายทั้งหมดทั้งลำลำที่สองก็ตายแล้วลำที่สามเนี่ยก็ตายแล้วก็มีรอดอยู่คนหนึ่งเนี่ยอันนี้เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับที่ที่เขารอดชีวิตครับ
เหตุการณ์ที่เขาได้รอดชีวิตนั้น เขาได้มีวัตถุมงคล ครูบาอาจารย์
ครับ
และก็เราลำนึกถึง ลำนึกถึง พลังพุทธคุณ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเขารำลึกถึงพลังพุทธคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ ทำให้เขาได้พ้นจากโทษพ้นจากภัย พ้นจากอันตรายทั้งปวง อันนี้พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้นะในเรื่องของ ภัยวิบัติจะเกิดขึ้นอย่างนี้
ครับ
ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ภัยวิบัตินั้นก็จะหายสูญหายไป อันตรายจะเกิดขึ้น นะให้นึกถึงพระพุทธเจ้า
ครับ
อันตรายก็จะหายไป ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ได้นึกถึงคุณพระธรรม
ครับ
นะ ถ้านึกถึงพระธรรมไม่ได้นึกถึงคุณพระสงฆ์นะ
ครับ
เมื่อเขาได้แขวนวัตถุมงคลเนี่ย วัตถุมงคลของพระแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาจะมีการปลุกเสก
อืม
ไม่ว่าอะไรแต่เขาจะนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน
ครับ
ก่อนที่จะปลุกเสกเนี่ยเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลก็ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนขอนอบน้อมแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
เป็นพระอรหันต์ เนี่ยแล้วก็พระธรรมคำสอนทั้ง แปดหมื่น สี่พันธรรมขันธ์แล้วก็พระสูตรพระวินัย นึกถึงคุณพระสงฆ์สาวก ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระสารีบุตรพระศรีวลี พระไอโมคคัลลานะอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้มีอำนาจแห่งโชคลาภ ผู้มีสติมีปัญญามีฤทธิ์มีเดชอย่างนี้นะ
ครับ
นึกถึงพระอุปคุตอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้พลังจิตในการสมาธิเนี่ยแผ่เมตตาจิตเข้าไป นะ แล้วบุคคลที่เอาไปพกพาจิตตัวเนี่ยแค่นึกถึง
อืม
อย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยพูดว่าแค่นึกถึงก็ สำเร็จแล้ว
ครับ
นึกถึงองค์ไหนองค์ไหนที่เราศรัทธา องค์ไหนที่เราเคารพ
ครับ
แน่ ถ้าท่านกำลังเข้าสักเข้าฌานเข้าญาณอยู่เนี่ย ภัยวิบัติก็จะหายไป
ครับ
เนี่ย ในยุคก่อนสมัยก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นมันในยุคที่ว่าพระนนท์เคยอะไรเคยขอไอ้ไอ้อะไรต่อ ให้ครบห้าพันปีครับใช่ไหม
ครับ ครับ
พุทธเจ้าตรัสไว้แค่
ขอ
สองพันห้าร้อย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมพระนนท์จึงขอไว้อีกอีก สองพันห้าร้อย ให้ครบ ห้าพัน ปี
ครับ
ยุคต่อไปในวันนี้มันเป็นยุคของที่ว่าโลกาวินาศ
ครับ
นะ
อืม
เห็นไหมทุกวันนี้เกิดน้ำท่วมแผ่นดินถล่ม
ครับ
ไฟไหม้
ครับ
แน่ นานาประการ ก็เพราะว่าท่านจึงตรัสไว้แค่ สองพันห้าร้อย
ครับ
แต่พระนนท์ว่า พระธรรมคำสอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มาแล้วเนี่ยมันยากที่จะมา จะมาตรัสรู้อีกเนี่ย
ครับ
นาน
ครับ
ก็เลยขอให้พระบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่ออีก สองพันห้าร้อย ครบ ห้าพัน ปี
ครับ
แต่พระพุทธเจ้าก็ดูอยู่นะว่าดูก่อนอานนท์มีเหตุ อะไร เธอจึงให้อยากขอให้ให้อีก สองพันห้าร้อย ครบ ห้าพัน ปี
ครับ
ก็เพราะว่าพระธรรมคำสอนนี่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้เนี่ยยาก
ครับ
นาน ท่านก็เล็งดูว่าในยุค อนาคตต่อไปเนี่ยจะมีสงฆ์สาวก
ครับ
บังเกิดขึ้น จะมีผู้มีบารมีมาเกิดไหม
อืม
เพื่อจะมาต่อยอดของพุทธศาสนาไหม
ครับ
เออพุทธเจ้าอย่างดูเออมี
อืม
ภิกษุที่จะมา จุติ
อืม ครับ
วิญญาณที่จะมาจุติแล้วมาเกิดแล้วมามาบวชในธรรมวินัย
ครับ
ต่อยอด พุทธศาสนาสืบต่อไป
ครับ
ก็มีอยู่
ครับ
นะ ดังนั้นแล้วพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นแผ่นดินถล่มน้ำท่วมไฟไหม้โลกจะแตก
ครับ
ให้รำลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
หรือพระธรรมคำสอน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์สาวกผู้ทรงศีลอภิญญาผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชผู้ที่เรียกว่าศรัทธา
ครับอืม
นะโลกพิบัติภัยพิบัติจะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะสูญหายไป
ครับ
ถึงจะเกิดขึ้นมาก็จริงแต่ว่าเราก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงได้ อันนี้คือพลังพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ
ครับอืม
ดังนั้นเรื่องการบุคคลใดที่มีเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในพกพาไว้
ครับ ครับ
นะก็จะทำให้อะไรทำให้เกิดพลังพุทธานุภาพ
ครับอ่ะแล้วผมถามต่อไอ้ไอ้คนที่ตกฮอแล้วรอดตายอยู่คนเดียวคนนั้นน่ะแล้วเขาบอกว่าเขาได้ไอ้เป็นข่าวมาที่รู้กันเนี่ยวงในเนี่ยก็คือได้เหรียญของของท่านหลวงพ่อทองโตเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขามีเหรียญองค์อื่น
อืม
ผมเชื่อว่าที่ตายตายอาจจะมีคนแขวนองค์อื่นเนี่ยเขาทำไมตายครับแต่ไอ้ทำไมคนนี้มันรอดแขวนของพระอาจารย์
มันก็คงจะเป็นพลังบุญ ต่อกัน
อืม
นะพลังบุญต่อกัน
ครับ
ที่เขาเขามีศรัทธา
อื
เห็นไอ้ไอ้ไอ้สองคนที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปเป็นทหารเจพานอยู่ที่ภาคใต้ก็กลับมา
ม ครับ
บางประมาณสักสิบกว่าวัน
ครับ
ก็มากราบอยู่เขาไปลงภาคใต้อยู่ประมาณ นึกถึงแต่ อาตมาเขาว่างั้นนะ
อืม
บางคนโทรโทรศัพท์มาเลยว่าตอนนี้กำลังสู้กันอยู่รบกันอยู่หลวงปู่ช่วยด้วยนะ
<laughs> รายงานสดเลย
เออยังโทรมาหาเราอยู่นะเอ้ยมันอยู่ไกลขนาดนี้มันจะให้หลวงปู่มาช่วย
<laughs> ครับ
เออตอนนี้กำลังกำลังจะได้ยินเสียงปืนไหมหลวงปู่อ้าว
อืม
ค่ะมันกำลังจะสู้กันมันโทรมาหาเรานะ
อืม
แล้วก็ฟังเอออ่าไม่เป็นไรแล้วปลอดภัย
อื
เนี่ยเพราะอะไรเขาเรานึกถึงเราเราก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาไป
ม อืม
เนี่ยให้เทวดาแล้วก็บอกหลวงปู่ใหญ่ว่าหลวงปู่ ช่วยลูกหลานด้วยนะ
อืม ครับ
ผมไม่ได้บังอาจที่จะ ใช้หลวงปู่นะ
ใช้หลวงปู่แต่ขอเมตตา
ขอกราบบารมีหลวงปู่เนี่ย ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองลูกลูกหลานด้วยนะ
อืม ครับ
เหรียญรุ่นหนึ่งของอาตมาเนี่ยอาตมาไม่ได้แค่ไม่ได้ปลุกเสกนะ
อืม ครับ
แค่ตั้งนะโมสามจบแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงองค์พระสงฆ์พระสงฆ์ปุ๊บหลวงปู่ใหญ่ลงมายืนปึ้งเลย
อื
ลงมายืนแล้วจับ
ม อื
จับ
ม
คนละข้างกับอาตมา
ครับ
อาตมาก็มีแต่เกิดปิติดีใจโอ้โหได้
อืม
ได้เห็นหลวงปู่ใหญ่ได้อยู่ใกล้หลวงปู่ใหญ่
ครับ
นะเราก็ดีใจแล้วเนี่ย
ครับ
คาคาถาอะไรไม่ไม่ไม่เป็นแล้วปล่อยวางดีใจไม่ได้เกิดปิติว่าเราได้จับอยู่ใกล้พระแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยคือเกิดพลังรำลึกถึงพระแม่ครูบาอาจารย์
อื ม อื
ไม่ว่าพระที่ได้อภิญญาเนี่ยแค่นึกถึงก็มาปั๊บเลยนะ
ม ครับ อื
ไม่ว่าหลวงพ่อคูณ
ม ครับ
ไม่ว่าหลวงปู่สมเด็จรุ่นไม่ว่าครูบาอาจารย์ที่ได้ เป็นพระอภิญญานะ
ครับ
จิตแค่เรานึกถึงเท่านั้นเอง
อื
จะมาปุ๊บทันทีเลย
มอืม
นึกถึงหลวงพ่อคูณปุ๊บมาเลยมานั่งข้างปั๊บเลย
อืม
นึกถึงหลวงปู่ใหญ่ปุ๊บมานั่งข้างปั๊บเลยนึกถึงหลวงปู่อ่ามั่นปุ๊บมาปั๊บทันทีเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้าสู่นิพพานหมดนะ
ครับ
ยังไม่นิพพานนิพพานแต่กายนะ